โอเค ถึงดอนเมือง เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นขาเข้า ทำให้การเดินทางของเราเองก็ เรียบร้อยไปได้ด้วยดี ค่อยว่ากัน นี่ถึง ส่วนที่มัน สำหรับที่จะต่อ สายการบินต่อก็นี่เลย ส่วนเราไม่มี ที่จะเดินทางต่อก็ เราก็จะกลับ
Start of the walk. Please watch your step.
อันนี้ก็จะเข้าไปในโซนของ หน้า ข้างหน้านะฮะชั้น2เพื่อที่จะต่อรถแท็กซี่ไปแต่ละที่
Start of the walk. Please watch your step.
การเดินทาง ผู้โดยสารโดยเครื่องบิน ก็จะเซฟเวลาของเรา ได้พอสมควร แต่ก็อีกนั่นแหละก็คือ ถ้าธุรกิจที่จะต้อง พูดถึงว่าด้วยเรื่องความรวดเร็ว แล้วก็ ผลกำไรที่ได้หรือ ความคาดหวังความคาดหมายหรือเป้าหมายที่ได้มันสูงกว่า นะครับส่วนมากก็จะเป็นการลงทุน เฉพาะนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีที่เป็นการ เช็ดพื้นเช็ดเท้าในตอนนี้ก็ไม่มีคนถูแล้ว เห็นไหมฮะส่วนมากก็จะเป็น ไอ้ที่เป็น กล่องวิ่งวิ่งอยู่นี่ก็คือเป็นเครื่องทำความสะอาด นะครับ นี่ก็คือ ที่เราจะเข้าสู่ข้างหน้า ก็ พอออกจากข้างหน้าแล้วก็จะยาวแล้วทีเนี้ย สุดทางเลื่อนพอสุดทางเลื่อนเสร็จปุ๊บก็ อาคารผู้โดยสาร ซ้ายมือ ครับ นี่นะ แต่ตอนนี้มัน
End of the walk. Please watch your step.
การเดินทางก็เรียบร้อยสิ้นสุดได้ด้วยดี เอา นี่นะ ทีนี้ก็จะ เมื่อก่อนนี้ดอนเมืองนี่เป็นสถานีเป็นสนามบินเดียว ที่เราได้ มีสนามบิน นะครับแต่ก็ตอนนี้เป็น ที่สุวรรณภูมิ เราก็ทำให้ สายการบินของเราก็เปลี่ยน ตอนนี้เมื่อก่อนนี้ ผู้คนหรือการเดินทางจะขวักไขว่มากกว่านี้ แต่ก็ณตอนนี้คือมี สนามบินนานาชาติ แห่งใหม่ เราก็เลยกลายเป็นว่า เราต้อง มีการ รวดเร็ว ในการเดินทางมากยิ่งขึ้น เอาละครับเพื่อนๆ จบละภารกิจที่ ไปทำเที่ยวนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ก็อยากจะให้ ทุกคนได้ มีความคาดหวังมีความ ในสิ่งที่ตัวเองได้ทำเอาไว้ ไม่ต้องกลัวการผจญภัย ไม่ต้องกลัวการ ที่เราจะต้องเจอปัญหา นะครับให้เราตั้งมั่นในคุณงามความดี ให้เราตั้งมั่นใน ทิศทางที่เราจะเดิน นะฮะ ก็ให้ทุกคนมีความสุข วันนี้มาถึงดอนเมืองแล้วครับภารกิจจบแล้ว เราก็จะ กลับบ้านกัน โอเคครับเพื่อนๆให้มีความสุขทุกคน ความ สูงสุดของมวลมนุษย์ก็ จะไม่ไปไหนก็จะอยู่ บนความถูกต้องความชัดเจนของ โลกใบนี้ที่เราทำร่วมกันก็คือร่วมกันคิด ร่วมกันคิดร่วมกันทำสาร สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ร่วมกันนะครับวันนี้เอาแค่นี้สวัสดีครับ